ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้เราจะพาแม่เอื้อง พี่น้ำค้าง น้องตะวันนะคะ ไปเดินออกกำลังกายนะคะ ขาดอีกตัวหนึ่งนะคะ คือพี่น้ำทิพย์ของเรา พี่น้ำทิพย์ของเราอยู่ที่ระยองนะคะ ไม่ได้มาเดินด้วยกัน นะคะ ให้ เขานี่ก่อนก่อน <laughs> แม่พี่น้ำค้างขี้แตกอยู่ เป็นอย่างไรพี่น้ำค้างทั้งแม่เอื้องพร้อม ดูนะคะ สาม สองพี่น้องกับหนึ่งแม่ของเรานะคะ แม่ดอกเอื้อง
จะคือบอกขอหน่อยเจ้า ตะวัน
<laughs> จะหนีอย่างเดียวเลยนะคะจะหนีอย่างเดียว
ตะวันอยากไปแต่ทางใดวะ
อยากหนีอย่างเดียว
หูอยู่หูกินเลย อยากแต่ยางอยากแต่ดื้อเลยมึง
นี่นะคะ แม่เอื้องจับน้องตะวันจับแล้วจับอีก ตะวันไม่นิ่งเลย
ไอ้หยามมาหลอกมันเบิ้ง
อันเด้ผือกะมี่คือปกินนั่น จะไปอย่างเดียวนะคะ น้องตะวันจะไปอย่างเดียว
มันอยากยางเนาะ
ไป
นิ่ง
ย่างบอย่างเลยบอ ไปย่าง
ไปยางแต่ว่ายางก่อนเห็นไหมยางน้ำก้น
ไป เดินเลยค่ะ อ่าพี่น้ำค้าง
ไปปล่อยมันได้ดีไม่ต้องแจมันดอกมันยางน้ำหนองมันไปแล้ว ปล่อยมันยางเลย
วันนี้เราไปเดินทั้งสามตัวเลยนะคะ วันนี้ไปทั้งครอบครัวเลย เสียงพี่โชคนะคะ เสียงพี่โชค
ยาย โอ้ยแต่ว่าปล่อยมันที่ยางเนาะ
<laughs> ยายเดินไม่ได้สนใจเลยนะคะ เนี่ยเดินนำหน้าไปเลย คุณยายเอื้อง หรือแม่ดอกเอื้องของเรานะคะ จับดิพี่บีจับน้ำค้าง เออ <laughs> เขาไม่เคยเดินกันไปเป็นทั้งครอบครัวนะคะ ก็จะชุลมุนหน่อย <laughs> เดินตัดหน้าตัวนั้นทีตัวนี้ทีนะคะ เนี่ย เออแม่เอื้องเดินนำหน้านี่ลูกเดินตามดีเลย <laughs> ชุลมุนสักหน่อยหนึ่งนะคะ เนี่ย แม่เอื้องกินตลอดทางเลยนะคะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะสวนบ้านเราสวนหญ้าบ้านเรากินเลย นะคะน้องตะวันกับพี่น้ำค้าง แม่เอื้องแวะอีกแล้วนะคะแม่เอื้องเนี่ย น้องตะวันจะขอกินหญ้าด้วยนะคะ
โอ้ย
<laughs>
ตั้งงานนั่นละมันบุก ยางมันเฝ้าเอาเฝ้าเอา แต่ว่าจะคอยจะถูกเฝ้าหลาย
มีแต่ตัวเปล่าพี่น้ำค้างเดินช้ากว่าใครเลยนะคะ วันนี้เรามากันทั้งครอบครัวแต่วันจะขอแต่ยาแม่กินนั่น <laughs> วุ่นเป็นวุ่นวุ่นวายหน่อยนะคะเพราะเขาไม่เคยเดินกันทั้งครอบครัว
มาจังเลยดูหูกับว่ายางเลย
<laughs> น้ำค้างเดินเร็วๆสิจ้าไม่ทันเพื่อนน้ำค้างเนี่ยถูกแม่เอื้องขโมยหญ้าอีกแล้วนะคะเนี่ย <laughs> แม่ดึงมาก็ไม่มานะคะนะ <laughs> ขโมยหญ้าขโมยหญ้า <laughs> นั่นพ่อลือนะคะพ่อของพลอยทอง
สร้างครอบครัวตัวเบิ่งแม่มันเป็นอย่างเฝ้ายางมาได้เลยจูงหูคือหูเตาหูเตากับว่ายาง ลูกมันถึงจังสิย่านที่ย่านลูกมันกินหยางจังบ่ฝ่าย มา
<laughs> จับเขาอีกมาแม่แม่แม่เอื้อง ค่ะเรามาเจอพ่อลือนะคะ แม่น้อยนาของน้องพลอยทองนะคะ <laughs> แต่บ้านไม่ได้สนใจแม่เลยได้นี่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ใบปอ สวัสดีจ้าพี่ใบปอ พี่ใบปอมีช่องแล้วนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ใบปอด้วยนะคะ <laughs> แม่น้อยนาไม่ไปนะคะ <laughs> นึกว่าตะวันเป็นลูกนะคะเนี่ยไม่ยอมไปเลยนนนไปนู่นแล้ว ติดอันนี้นึกว่าตะวันเป็นลูกเลยพอไป แม่น้อยหนาร้องเลย นึกว่าตะวันเป็นลูกเขานะคะ เขารักช้างเหล็ก น้องตะวันนะคะเดินนำหน้าตามด้วยแม่เอื้อง ตามด้วยพี่น้ำค้างแล้วก็ตามด้วยพี่ใบปอ
เอาเอาไปปอกไปน้ำกรดนี่น้ำข้างเด้อ มานี้
ยาย <laughs> พี่ใบปอนะคะตามตูดอยู่ ช้างครอบครัวนะคะวันนี้เป็นช้างครอบครัว น้องตะวันพี่น้ำค้างแม่เอื้องพี่ใบปอนะคะก็ได้เดินมาถึงนี่แล้วเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่ะอู้ป่าหญ้าเขียวชอุ่มเลยนะคะ
ว่าคุณจะพาไปทางฟังสะบรรยากาศใหม่ๆถ้า เออคือบ่ยากไปตั้งสระไปตั้งอยู่ เออว่าจะไปตั้งคุณล่ะ เอา แต่ถ้าเมื่อเพิ่งหัดงานถึงคุณ
ชุลมุนกันเนี่ย เออ แม่เอื้องหาแต่ของกิน <laughs> มานะแม่แม่เอื้อง อาลานกับกับตีไปหาของกินให้กันแล้วนั้น กินต้นอีหยังละนั้น ฮะไปไปไปโอ้ยอย่ามาฟาดใส่กันเถอะเว้ย คนที่จะมาถือกัน
ถึงกล่องเนาะ
แม่เอื้องกับแอนไม่เคยถูกกันนะคะ เห็นไม่ได้
ดูกวนแม่ดอกเอื้องนะครับ เหมือนกับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยครับ
<laughs> ให้รอข้ามทางไปเลยนะคะเนี่ย
กระโดดหน่อยสิ
เหมือนแม่เอื้องนะคะ นานๆจะได้ออกมาเดินทีกินไปให้อิ่มเต็มที่ไปเลยนะคะแม่เอื้อง ดูพี่น้ำค้างกับน้องตะวันเรานะคะ
มือหลังไปบรรยากาศแล้วฟังตะ บรรยากาศ
เห็นหมา หมา หมา
บย่านดอกอะไรตะวันบย่านออกมานั่น พี่น้ำค้างกวักเรียกอะไรจ้า อืม
โอ้กระท่อมน้อยเนี่ย ขึ้นมาได้กระท่อมน้อยเนี่ย เออ เลื่อนสิ เออเออ หยอดบ่ได้ขึ้นเลื่อนนี่เนาะ
มือนี้คือบ่ได้ขี่ช้าง
แม่เอื้องแวะอีกแล้วแม่เอื้องเต็มปากอยู่นะคะน่ะ
ครับไปอีกแล้วครับ
กินยามันมากมาก
แวะอีกแล้วนะคะเนี่ยแวะทุกคนทุกตัวเลยนะคะ
ย่อมมือกันแล้ว
ดึงหญ้าในกอกินไม่เป็นนะคะน้องตะวันนะ
ใส่ตีนเหยียบกินเหยียบ
เออ
ตัวเราทิ้งเที่ยวไป
อาหลากินหญ้านะคะอาหลากินหญ้า ไปขโมยหญ้านะคะไปขโมยหญ้ากันแล้ว นี่นะพักตำลึงตี วันนี้ช่วงเย็นๆมาก็เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะคะ
นะครับ ที่ไปครัวต้องหัดเลี้ยงนะครับ
ไปปอไปจกปากน้องตะวันเทนอย่างไรนั่น
ป่ากินงามเนาะ กินเนาะ น้องแต่ว่าพ่อกิน
พี่ปอไม่เคยกินวะ
แม่เป็นไปได้เนี่ยนะก็ปลูกไว้กินอันนั้นเนาะกินกินยังเกาะไอ้ไม่ตัวหุ้งเนี่ยย่างข้าก็เดิน ทุกอย่างน้อยๆกิน ไม่ประเภทไม่ไม่ทนไม่กระหุ้งกิน ไม่ทุกวัน
น้ำค้างคือบ่กินน้ำหมูน้ำค้างบ่หูกินตี
มีมี
เออ
ฮะ มาเลี้ยงอยู่กับเมียครับ โอ้ยเมียน้องเป็นยังไง วันครับ
ตะวันหวัดดีบ้างหวัดดีเป็นยังหวัดดีบ้างดีสั่งมันหวัดดี
สวัสดีเป็นแล้วครับ
บ่มีอ่อย
เฮ้ย ไปไป กันหน่องเลย
ตะวันหวัดดีครับเบิ้ง
ขยะละ
เอาเนี่ยดาราหยามองนี้นะไปกิน
นี่นะจะแวะกินยาแล้วนะคะคงไม่ถึงบ้านง่ายหรอกค่ะวันเนี้ย น้ำค้างมากินยานี่ เร็วๆ
ถอยถอย ไปปอเตะ
ว่าต่างหมุน
โอ้ยมันเตะหยากินกับ
ตะวันเตะหยา ดูดูทำนะคะวิธีกินหญ้าของน้องตะวัน ไม่เอื้องถอย มาหยังนี่
มูลงหยากินกับตีนยำเอา อันนั้นกินที่เขาจำดิ้นใหญ่
พี่น้ำค้างกินดีนะคะเนี่ย อะไรพวกหูกินดี พวกหูลกกิน มาแม่มาแม่พี่พี่แกแม่เอื้องพี่ได้แล้วมันก็แม่เอื้องอยู่พี่
โอ้พี่ใบปอมาลู
พี่บอกอยากอยู่กับน้องตะวันเนาะ
ไปจังเลย
ตะวันถอยอีกแล้ว เล็กกว่าพวกนะคะ
เอา กินสุยน้ำข้าง
เป็นชุลมุนหน่อยนะคะ <laughs> ไม่เคยมาเดินมาด้วยกันทั้งครอบครัวอย่างเงี้ย
เตะเอาตั้งแต่ตัว
มันเอาแต่ขาเตะเอา
หูข้าวมูนี่ มันก็หูกินมันสเตะเอา
มันมีแต่ขี่เขาเนาะอยู่ที่ไทยเงาะกินแต่ไหน
<laughs>
ก็มองเขาลงสร้างเนาะ
ไปไปไปต่อ <laughs> ไปต่อไปต่อ
มาสิ
<laughs> ไกลฝุ่นลูกไปฝุ่นไปไป พี่ไปปอถอย
ตีมันออกจะเป็นยังมา
<laughs>
สวัสดีคุณครูแน่นั่น
ไปดูน้องตะวัน
สวัสดีครับได้ไปยัง
ไปดูน้องตะวันเขาเจอคุณครูนะคะ
สวัสดีครับคุณครูแน่
ไม่เอื้องถอย <laughs>
สวัสดีครับคุณครูแน่เท่านั้นกับว่าได้ยิน
นี่ครูแจ็คนะคะโอ้ยสวัสดีครูแจ็คเบิ้ง สวัสดีครูแจ็คเลยสวัสดีครับโอ้เห็นไหม <laughs> เป็นวุ่นวายวุ่นวายนะคะนะเจอคุณครูแจ็ค เออ เออบายคุณครูแจ็คเขาแล้ว
ช้างครอบครัวช้าง
<laughs> ทางครอบครัวค่ะ
เดินกันเป็นครอบครัว ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย
เราเดินตามตูดแม่เอื้องนะคะ แม่เอื้องแวะอีกแล้ว
พี่ได้อุ้มบุญ
แวะ ที่บ้านพี่อุ้มบุญนะคะนู่น
แวะซื้อเฮียน
แวะตลอดนะคะแวะตลอด
โอ้ มาใหญ่เถอะวะยูโรยูโรครับ ไปปอคืออิ่ม
อย่างไร หาพอ เป็นอย่างตะวันเป็นอย่าง ตะวันจะกินนมพี่ใบปอนะคะนมแม่เอื้องไม่สนใจเลยนะคะ แม่เอื้องน้องตะวันจะกินนมพี่ใบปอละใด แม่เอื้องไปแล้ว แม่เอื้อง แม่เอื้องไปพูดนายว่ามีน้องกินไปไปไป
มามามา
ไปไปเร็วๆคุณแม่ ดูคลิปเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ